ฮะ
สันซ่าตาเส
ซันซ่า
ตาเสรีคงยิ้มปากบานเลย
เอ อ
อย่างนี้ตาเสรียิ้มปากบานเลยนี่
เออ ไปแล้วครับไปแล้วฮะมาดูกันว่าใครจะขึ้นนำครับ ใครจะขึ้นนำครับใครเข้าได้ก่อนฮะ เป็นหมายเลขสิบสี่หรือเปล่า
บังลมมือใหม่รุ่นต่อไปครับส่งรายชื่อให้ด้วยบังลมมือใหม่ครับเตรียมตัวเอารถออกมาครับบังลมมือใหม่
เป็นหมายเลขสิบสี่ครับน้องกฤษดาฮะ ขึ้นมานำได้ก่อนเลยโอ้โหไปได้สวยทีเดียวเอาที่สองเป็นใครครับหมายเลขสามอเล็กครับอเล็กจากจันทบุรีครับ จากแผงทุเรียนจอมยุทธจักรครับ ผู้ฝึกสอนโค้ชฝึกสอนเป็นอาจารย์ยงครับ เอาละครับไปได้สวยยังสวยอยู่ผู้นำยืดออกมาไกลเลยครับกฤษดายืดออกมาไกลทีเดียว เอาละครับที่สองเป็นหมายเลขสามบูกันอยู่ข้างหลังตามมาติดๆครับตามมาติดๆเปียดขึ้นมาเปียดขึ้นเนินมาครับเป็นหมายเลขห้าสิบสี่ครับ ห้าสิบหกครับเป็นสิทธิพงศ์ครับน้องบีเอ็มฮะ
โอ้โหแล้วเบอร์สองเจ็ดเนี่ยน้องมกห้าเนี่ยน่าสงสารโมดิฟายอยู่ไหนครับเนี่ยมาแล้ว
เออ ทีเดียวครับ ทิ้งอเล็กไปไกลทีเดียว รอบสุดท้ายแล้วนะครับ รอบสุดท้ายแล้วผู้นำจะเป็นหมายเลขสิบสี่ครับ สันซ่าครับกฤษดา ที่สองยังเป็นหมายเลขสามครับอเล็ก โดนทิ้งไปไกลครับสำหรับอเล็ก รอบสุดท้ายแล้ว ห้าสิบหกนั้นแหมเมื่อสักครู่นั้นล้มไปครับ น้องบีเอ็มนะสิทธิพงษ์บัวขาวนะครับ เปิดกว้างๆ สี่ครับ
ผลการแข่งขันที่หนึ่งหนึ่งสี่ที่สองเบอร์สามที่สามห้าหกที่สี่สองเจ็ดที่ห้าเบอร์สองและที่หกหนึ่งสองอ่ะ
ไปดูรายชื่อ
ขยับใหญ่ไปอีกนิด
เอาละครับเราไปดูรุ่นต่อไปครับบังลมมือใหม่ครับ หมายเลขห้าสุกิจโสไกลเสียฉัดเขยใหญ่บุรีรัมย์นุกการันตีกาญจนบุรี หมายเลขเก้าสองศักดิ์สิทธิ์ปูแก้วจากช่างเหลือน้ำลึกช่างชัยเล็กลงกลึงเอกน้ำลึกอึดอิดจูเนอร์โหราศาสตร์ เอ บี ไอ เทคฮอสวัสดิ์ยนต์ช่างปอป่ายุบนายช่างปามขอเจ้ามาเจ้าของทักมาพระเบรกยาสันกี
ขอขอถามหน่อยอายุเท่าไหร่คะ
ขอบล้อเอสตอม
อายุเท่าไหร่คะลูก
หมายเลขสี่เก้าสิทธิชัย
ห้าขวบ
ช่วยชูกรครับไล่พลอยงามหนึ่งสี่เก้าสราวุธประมาณหนึ่งหนึ่งหนึ่ง
สุดยอดเลยอ่ะ ค่ะ
นพพลผาสุกไล่